รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้อ อากาศร้อนจัง มลพิษก็เยอะ ผู้คนก็เดินกันไปเดินกันมาจนปวดหัวไปหมดแล้ว กรุงเทพนี่ไม่ใช่สวรรค์อย่างที่เราคิดไว้ซะแล้วสิ อยู่ในเมืองก็ต้องทำงานหนัก เวลาพักผ่อนก็ไม่ค่อยมีเลย เงินเดือนแต่ละเดือนก็ต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าห้องพัก และต่างๆอีกมากมาย ชีวิตของผมเป็นเหมือนทางตันที่หาทางออกไม่เจอ เดินไปก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหนดี ชีวิตที่ผ่านมาใช้เงินไปกับการซื้อของที่ไม่จำเป็น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ตัวเอง และมันทำให้ผมมีหน้าตาทางสังคม เมื่อผมได้เปิดตาออกมาแล้ว ผมคิดว่าที่นี่มันไม่เหมาะกับผมเลย อยู่ไปก็มีแต่แย่ลง ผมคิดว่าผมจะกลับบ้าน เพราะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผม ที่จะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นได้
อ้าวชาติชาย เป็นยังไงบ้าง เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพหรือ แล้วจะมาอยู่กี่วันละเนี่ย ขึ้นรถมาก่อนสิ
ใช่ เราเพิ่งมาเมื่อกี้เอง เราว่าจะมาอยู่ตลอดเลย อยู่กรุงเทพค่าใช้จ่ายมันเยอะ ชีวิตก็แย่ลงทุกวัน เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านดีกว่า
ก็ดีนะ นายตัดสินใจถูกแล้ว อยู่บ้านเราถึงจะไม่เลิศหรูเหมือนกรุงเทพก็จริง แต่บ้านเราก็มีอะไรดีๆที่ดีกว่ากรุงเทพอยู่บ้างนะ ถ้ายังไงลองไปปรึกษาหลวงตาดู เห็นหลวงตาพูดไว้ว่า ต้องการคนช่วยอยู่ เห็นว่าจะทำสวนพืชหรือสวนผักอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่แหละ ลองไปคุยกับท่านดูนะ
ขอบใจนะโต้ง ที่ได้แนะนำเรา และยังมาส่งเราอีก
ไม่เป็นไร เพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกันสิ งั้นเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย โชคดีนะ นิมนต์ครับหลวงตา
เป็นไงบ้างไปอยู่กรุงเทพมา เมื่อวานเห็นเจ้าโต้งไปบอกหลวงตาว่าเอ็งกลับมาแล้ว
ชีวิตไม่ดีขึ้นเลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายมันสูงมาก อยู่ไปก็มีแต่แย่ลง
งั้นกลับมาอยู่บ้าน เดี๋ยวมาช่วยหลวงตาทำตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะ
เมื่อวานก็เห็นโต้งเขาพูดเหมือนกัน หลวงตาช่วยแนะนำแนวทางการปฏิบัติให้ผมหน่อยนะครับ
พรุ่งนี้เริ่มลงมือเลยละกัน จะได้ไม่เสียเวลา
ครับหลวงตา
งั้นหลวงตาไปละ
หลังจากที่ผมได้รับคำแนะนำมาจากหลวงตา ผมก็ไม่ได้รีรออะไรเลยครับ ผมก็ได้ลงมือทำเลย เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เดินไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ นี่ก็สองปีแล้วที่ผมได้ทำตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง และที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ มันคือความสำเร็จของผมครับ ผมแบ่งพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ผมใช้เป็นที่อยู่อาศัย และได้เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ เพื่อจะได้นำนมกับไข่ไก่ไปขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือ ผมได้ขุดสระน้ำไว้ เพื่อเวลาฝนแล้ง จะได้มีน้ำไว้ใช้ ไม่ขาดแคลนครับ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา ผมใช้ปลูกข้าวครับ ส่วนผลผลิตที่ได้มา ผมก็จะเก็บไว้กินบ้าง และที่เหลือก็นำไปขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือ ผมได้ทำเป็นสวนผลไม้ครับ มีกล้วย มีส้ม มีองุ่น และผลไม้ต่างๆอีกหลายอย่าง ที่ผมได้แนะนำมาทั้งหมดนี้ มันคือความสำเร็จที่ผมได้ทำตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงครับ และผมจะไม่ให้ความรู้ที่ได้มาสูญเปล่า ผมก็ได้นำความรู้ที่ผมพอมี ไปให้คำปรึกษากับคนในชุมชนได้เรียนรู้กันด้วยครับ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา